Honda S สองพัน ปี สองพันยี่สิบหก ได้กลับมาอีกครั้งหลังจากที่หลายคนรอคอย และเจเนอเรชันใหม่นี้ก็สามารถรักษาความเป็นตำนานไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมทั้งใส่นวัตกรรมใหม่ๆที่ทำให้มันเป็นโรดสเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งแฟนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ Honda ได้สร้างสมดุลระหว่างความคลาสสิกกับความล้ำสมัย และนี่คือรายละเอียดทั้งภายนอก สมรรถนะภายในรวมถึงราคาของรถคันนี้ แค่แรกเห็นก็ดึงดูดสายตาได้ทันที ภายนอกยังคงสัดส่วนฝากระโปรงหน้ายาวกับท้ายสั้นที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ปรับเส้นสายให้คมชัดและดูแอโรไดนามิกมากขึ้น ด้านหน้ามีไฟหน้า แอล อี ดี Matrix แบบเพรียวบางพร้อมกระจังหน้าดีไซน์เรียบหรูแต่แฝงความดุดัน ตัวถังอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเน้นทรงเตี้ยชิดพื้น เสริมด้วยล้ออัลลอยฟอร์จอขนาด สิบเก้า นิ้วที่บ่งบอกถึงสมรรถนะตั้งแต่แรกเห็น ส่วนด้านหลังมาพร้อม diffuser และท่อไอเสียคู่สองฝั่งที่ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังช่วยเพิ่มแรงกดและเสถียรภาพเมื่อวิ่งความเร็วสูง สีตัวถังที่ให้เลือกก็มีทั้ง Championship White Sonic Grey และ Boost Blue Pearl ที่ทำให้มันดูโดดเด่นในทุกมุมมอง ขุมพลังยังคงเป็นหัวใจหลักของ เอส สองพัน รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จ สี่ สูบที่ให้กำลังถึง สามร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร และยังคงความคลาสสิกด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ตอบสนองคมกริบหรือใครชอบความสะดวกก็เลือกเกียร์ dual clutch ที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วไม่แพ้กันอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้เพียง สี่จุดสอง วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำให้โดดเด่นจริงๆ คือการควบคุมที่สมดุลน้ำหนักตัวถังเบาการกระจายน้ำหนักหน้าหลังใกล้เคียง ห้าสิบต่อ ห้าสิบ และระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติที่ทำให้ทั้งขับสนุกบนเขาโค้งหรือขับสบายในเมืองก็ทำได้ลงตัว ภายในห้องโดยสาร Honda ออกแบบให้เน้นคนขับเป็นหลักแผงหน้าปัดดิจิทัล สิบสอง นิ้วปรับการแสดงผลได้ทั้งโหมดสปอร์ตและข้อมูลสมรรถนะละเอียดอย่างค่า G-Force หรือ Boost Pressure เบาะสปอร์ตน้ำหนักเบาหุ้มด้วยอัลกันตาร่าและหนังแท้ให้การ support ดีในทุกจังหวะการขับพิเศษขึ้นไปอีกกับระบบเครื่องเสียง Bose สิบสอง ลำโพงการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงแอร์อัตโนมัติแบบ Dual Zone ถึงแม้จะเป็นโรดสเตอร์สองที่นั่ง แต่ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระมากกว่ารุ่นเดิม ทำให้ใช้งานจริงได้สะดวกขึ้น ด้านความปลอดภัย Honda ก็จัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Honda Sensing ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน เพิ่มความมั่นใจในทุกการเดินทาง ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดาและรุ่นท็อปพร้อมเกียร์ดูอัลคลัตช์และออปชั่นพรีเมียมอยู่ที่ราว สอง ล้านบาทถือว่าแข่งขันได้ตรงกับคู่แข่งอย่าง Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ห้า อาร์ เอฟ Toyota จี อาร์ Supra และ Nissan Z แต่ Honda S สองพัน มีความลงตัวที่แตกต่างด้วยการผสมผสานตำนานกับเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างลงตัว สิ่งที่ทำให้ S สองพัน ปี สองพันยี่สิบหก พิเศษ คือการกลับมาในฐานะโรดสเตอร์ที่ไม่ได้แค่สืบทอดตำนาน แต่ยกระดับมันไปอีกขั้นมันคือรถที่สร้างขึ้นเพื่อความสนุกในการขับขี่ ความแม่นยำและความรู้สึกที่เชื่อมโยงระหว่างคนกับเครื่องยนต์ทุกครั้งที่จับพวงมาลัย Honda พิสูจน์ให้เห็นว่าตำนานไม่ได้จางหายไปไหน แต่กลับมาอย่างแข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม